เราเลยที่คิดว่าเธออยากไป
โอเคครับวันนี้ผมก็จะมาแจกไออีเมลนะครับ
ใช่
เข้าไปใน YouTube เหมือนเดิมนะครับ
ที่ฉันบอกไม่ใช่สไตล์ฉันทำไมฉันถึงจะต้อง
นะครับ นี่ครับ เพิ่มนะครับ
เฮ้ยเข้าไป
ผมจะสร้างอีเมลใหม่ๆให้ดูเลยนะครับ ว่ารหัสอะไรอะไรอะไรนะครับ
รออะไรอยู่ล่ะ
ให้ดูสดๆเลยนะครับ
ไปด้วยไหมบาร์บี้ไม่เป็นไรสกิปเปอร์ชวนฉันแล้วล่ะถ้าวันนี้ไม่มีออกไปกินไอศครีมเพราะฉันเพิ่งสั่งพิซซ่าแล้วก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราซื้อมาฝากเผื่อเธอจะเปลี่ยนใจนะจะมีอะไรกินกับพิซซ่าอร่อยกับไอศครีมยอดไปเลยนะที่สกิปเปอร์ย้ายมาเรียนที่เดียวกับเรา
นะครับสร้างมาจีนะครับ ชื่อ I M N N J แล้วกันนะครับ อันนี้ก็ F G H
ฉันเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดต่อมา
ได้นะครับ แล้วก็สิบสอง
เลยสักนิดซึ่งฉันก็รู้ตอนนี้แต่ว่าในตอนนั้น
ธันวา หนึ่งเก้าหนึ่งหก
รอบคอบซะก่อน
ที่ใช้
เธอใช้ห้องน้ำคน
สร้างเองครับ
ฉันเข้าไป
อีเมลชื่อ
ที่ผูกผมแล้วก็ออกมาไม่เห็นนาง
ถ้าเกิดใครไม่อยากเอาอีเมลก็ไอ
ห้องน้ำเหมือนกันนะ
เบอร์โทรกันนะ
ใช่แล้วทำไมเดินหนีล่ะ
ครับ
คอนเสิร์ตนั้นมันจะต้อง
O P P O
แน่นอนที่สุดเดซี่ฟังนะ
เอ้ย O P P O
เราได้เลย
หนึ่งเก้าหนึ่ง แล้วก็ชึบ ปึ๊บอืด
ฉันไม่เอาแล้ว
คุณกับคุณนายโรเบิร์ตครับ เรามาเล่นบริดจ์กันไหมล่ะ หรือเกมอะไรก็ได้ที่คนแก่ชอบเล่น
ขอบใจแต่คืนนี้คุณโรเบิร์ตกับฉันนัดกันว่าจะไปออกเดทกันนะจ๊ะ
ฮะ คุณชอบมากกว่าเล่นไพ่เหรอ
เราอาจจะบ้าก็ได้แต่ใช่
ครับ
เราไปนะเท
ที่อีเมลก็ตามนี้เลยครับ หยุดคลิปไว้นะครับ หยุดคลิปนะครับ แล้วก็ไออันนี้ครับ คลิปไออันนี้ก็ได้ฮะ
ซี
M N J
อะไรเล่นกันไหม
F อันนี้ครับ ผมไอรออยู่ครับ
จะไปค้างบ้านเพื่อน
ต้องไปเดี๋ยวนี้เลยเหรอ เล่นเกมเร็วๆแป๊บหนึ่งน่าจะทันนะ
ใช่ครับ
เราจะขับรถมาแล้ว
ถ้าเกิดไม่ทันก็หยุด ก็ก็ย้อนกลับนะครับ รหัสผ่าน
ฉันร่วมทำอะไรด้วยเลย หยุดเลย แกไม่ได้ทำอะไรนี่นะ
K Y T R R E E
ส่งบ้านนี้นั้นล่ะฉันจะต้องเตรียมตัวไปเล่นคอนเสิร์ตโอ้มันคืนนี้เหรอบาร์บี้พี่เป็นอะไรของพี่ฉันเหรอพี่ทำกระแทกแดกดันฉันมาตลอดทั้งอาทิตย์เหมือนแค่ฉันหายใจก็ทำให้พี่โกรธได้แล้ว
X
ก็เธอหายใจดังไปหน่อยนะ ถามจริงๆ
นะครับ แค่นี้ครับ
อยากรู้เหรอฉันมีปัญหาอะไรปัญหาฉันก็คือ
ศูนย์หกสี่หนึ่งเก้าหนึ่งหกสองศูนย์เก้านะครับ แค่นี้ครับ
ไม่มีใคร
แปะแค่นี้ครับ ได้แล้วครับ
และสอง
ป้อนรหัส
ไม่มีข้อสองพี่พูดอะไรของพี่อะเธอกำลังจะไปคอนเสิร์ต
สี่หกหก
ฉันโดยไม่มีฉันก็พี่บอกเองไม่ชอบดนตรีแบบนี้ไม่ชอบแต่ฉันยังชอบใช้เวลากับ
นะครับ
ฉันนี่
แค่นี้ครับ
ไม่มีใครห้ามพี่ ทำแบบนั้นยกเว้นพี่เอง
ถ้าเกิดอยากใส่ไอเบอร์โทรแทนก็ศูนย์หกสี่หนึ่งเก้าหนึ่ง
เราชวนพี่ไปโน่นไปนี่แต่พี่ปฏิเสธเอ้าก็ฉันไม่ว่าง
หกสองศูนย์เก้านะครับ แค่นี้นะครับ ได้แค่นี้นะครับ
ฉันมีแผนแล้วก็เรื่องอื่น
รหัสก็ K Y T R E A D M นะครับ แค่นี้ครับ
ว้าวเธอพูดถูกเธอไม่ผิด ยอมรับนะฉันชอบที่ได้ไป
ครับรอก่อนครับ
ของ มากกว่าแต่ไม่ได้ตั้งใจ
เขียนครับ
เลยสิ่งนั้นที่ทำ
นี่ครับเมียมันครับ เดี๋ยวผมจะ
เพื่อนพี่รู้ฉันควรในการเลือกคน
ลองอันนี้ดูครับ แบบ วาดเล่นๆนะครับ
ดีใจที่ได้ใช้เวลากับพวกเขาฉันเหมือนกันและขอบอกเลยนะฉันชอบใช้เวลากับเพื่อนพี่มากกว่าตอนที่มีพี่ไปด้วย มานี่ขอพี่กอดน้องแสนดีสักหน่อยโอ้ รีบไปเถอะเดี๋ยวไปไม่ทัน
ผมเลยอ่ะล้อเล่นอ่ะล้อเล่นลบลบลบทิ้งลบทิ้ง
ไปกับกลุ่มเด็กๆได้นะ
เลยสลาย
เธอเป็นตัวของตัวเองไม่มีอะไรดีกว่านี้แล้ว